สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆอีกหนึ่งคลิปวิดีโอนะครับ คลิปวิดีโอที่ 2 ของวันนี้ก็ เป็นอีกหนึ่งตัว ENC ครับ เราก็จะทยอยทำตัวนี้เพิ่งมาใหม่เลยนะ ประจำเดือนนี้เลยก็ว่าได้ ต้นเดือนมาปุ๊บของเข้าปั๊บเลยนะครับ เป็น ENC ลายใหม่อีกรุ่นหนึ่งผมขออนุญาตดูข้างกล่องนะผมจำไม่ได้ENC 331 331 นี่สวยนะครับ ในตระกูลENC รหัสขึ้นต้นด้วย 3 ก็จะเป็น body กลมนะครับคล้ายๆ body พวก M4A1 นะ แต่ว่าตัวนี้เดี๋ยวมาดูใกล้ๆกัน ชุดหน้าสวยมาก ขออนุญาตกรีดกล่องก่อน วันนั้นเราได้ทำรีวิวอัปเดต แบบ ของเข้ามาใหม่ใช่ไหมครับ ว่ามีอะไรมาประจำเดือนนี้บ้าง แต่วันนี้ถึงคิวทำแบบรีวิวตัวเต็มๆนะ ไปวันนี้เลยครับ คุณบอส ผมคิดว่าใครหลายคนรอมองอยู่ สวยนะครับตัวนี้ กล่องเขาจะแกะยากนิดนึงนะครับ แต่ว่าเขาดีไซน์กล่องมาใหม่นะครับ กล่องสีดำเนาะ เป็นหูหิ้วได้ สำหรับไมค์แกะกล่องนะครับ นี่เลย เราจะพบกับคู่มือนะครับ สวยไหมครับ ตัวนี้ถ้าใครจำได้นะครับ ผมทำใส่ชุด ไททันไปวันนั้นนะครับ คนที่เอาไปกระบอกแรกเลยก็เป็นเพื่อนผมเองนะครับ เสียนิ้วนะครับ จากพะเยานะครับ ก็วันนั้นเราผมติดตั้งเป็นชุดของ ชุดไททันนะครับ ใช่ช่างบอสก็เซ็ตไททันลงไปให้นะครับ แกะกล่องมาเปิดกล่องมาปุ๊บก็เจอกับ1 magazine นะครับ magazine 300 นัดนะครับ คู่มือ กับตัว โปสเตอร์นะครับ ที่เขาแถมมาแล้วก็มี ตัวปืนนะครับ อย่างนี้เลย นะครับ สวยไหม ชุดหน้าก็จะเป็นชุดหน้าคล้ายๆ8 4 1 4 2 4 6อะไรพวกนั้นนะฮะ แต่ชุดหน้าเขา ยาวกว่า magazine body ก็เป็นลายโค้งนะครับ body ยิงร่องลึกโค้งนะครับ safe semi-auto ตัวนี้มีหูช้างมาให้ด้วยนะครับ พันท้ายก็เป็นพันท้ายเหมือนพันท้าย ENC 305 30ท้ายเครนนะครับ grip มือ M4 นะครับศูนย์หน้าศูนย์หลังนะครับศูนย์หลังแบบปรับ ได้แบบเรือดำน้ำเนาะแล้วก็ศูนย์หน้าเป็นแบบพับได้นะครับนี่ อันนี้ศูนย์หน้าศูนย์หลังนะครับ ชุดหน้าสวยมากนะ เดี๋ยวเราพลิกด้านนี้กันดูบ้างนะครับ ปลอกรถใส่นี่เป็นสามารถใส่ตัว ไซเลนเซอร์ปลดเร็วได้นะครับเขาทำมาเผื่อนะฮะ เดี๋ยวผมจะวัดขนาดให้นะครับ ให้กล้องแพลนดูกัน เรือน hop เป็นเรือน hop โพวินแล้วนะครับ เพื่อนๆจะเล่นได้นะครับ ตัวปืนนะฮะ จากโรงงานมาแกะกล่องก็จะมีปืนกับแม็กเนาะเดี๋ยวผมใส่แม็กให้ดูก่อนอารมณ์จะประมาณนี้เลย ถ้าใส่แมกกาซีนแล้ว นะครับ ก็ เราจะต้องมีนะครับ ตัวชาร์จ balance cell หม้อแปลงในการแปลงไฟนะครับ แปลงไฟให้กับกล่องชาร์จ แล้วก็ตัวแบตลิเธียมโพลิเมอร์นะครับ ชุดอย่างนี้ที่สำคัญ อีกตัวหนึ่งนะครับ ชุดพร้อมเล่นก็จะมีตัว อันนี้ด้วยนะครับ ตัวนี้ด้วย เป็นลักษณะอย่างนี้เลย ครับ ถ้าเพื่อนท่านใดชอบก็แคปหน้าจอได้นะครับ ENC นะครับ331นะครับ Generation ใหม่ล่าสุดในตระกูล3นะครับ331 body สวยมากนะครับ ชุดหน้างามขนาด เผื่อเพื่อนๆจะชอบแล้วก็แคปหน้าจอกันนะครับ เราให้เพื่อนๆแคปหน้าจอเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่าให้เพื่อนๆเอาภาพที่เพื่อนๆแคปหน้าจอเนี่ยหรือว่าบันทึกภาพหน้าจอไว้เนี่ย เอามาพูดคุยกันใน Channel โทษทีในช่องทางแอปพลิเคชัน Line แอดนะครับอ่ะโอเค น่าจะโอเคนะแคปกันหมดแล้วเนาะ ใน Line แอดเนี่ยเราพูดคุยกันได้เต็มที่นะครับ พูดคุยมีคำถามคำตอบนะครับ กันได้เยอะมากนะครับ แต่ว่าถ้ามาโพสต์ใต้คลิปวิดีโอนี้แล้วถามเรื่องราคาถามเรื่องนี้นั่นแอดมินจะไม่ค่อยได้เข้าโทษนะแอดมินจะไม่ค่อยได้เข้ามาตอบนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้เน้นขายบนช่องทาง YouTube นะครับ ทาง YouTube เราเอาเป็นว่าเราใช้คลิปวิดีโอนี้เป็นสื่อให้เพื่อนๆได้เห็นว่ามีอะไรมาใหม่บ้างในวงการบีบีกันไทยนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ออกแนวขายนะครับ ผมจะมารีวิวให้ดูเฉยๆนะครับว่ามีอะไรบ้างแต่ถ้าเพื่อนๆอยากรู้ก็ใต้คลิปวิดีโอนี้ผมจะให้ลิงก์ของ Line แอดกับทางเพจ Facebook ไว้ กดตรงชื่อคลิปวิดีโอนะครับ กดตรงชื่อคลิปวิดีโอนะครับ มันจะมีเป็น ลิงก์ QR code สไลด์ขึ้นมา เพื่อนๆก็กดตรงลิงก์ QR code เลยนะครับ มันก็จะนำพาเพื่อนๆเข้าสู่โปรแกรม Line แอดนะครับ เข้ามาส่งข้อความมาพูดคุยกันนะครับ โอเค เสร็จไปนะฮะเดี๋ยวมาดูน้ำหนักกันก่อน นะครับ ตัวปืน แล้วก็น้ำหนักนะฮะ
2 กิโล 8 ขีดครับ
ไม่มากนะคุณบอลเนาะ2กิโล8ขีดนี่กำลังดีนะครับกำลังดีเลย2กิโล8ขีด ENC 331เดี๋ยวเรามาดู ความยาวนะครับ ความยาวตัวปืนตั้งแต่ปลอกลดแสงเดี๋ยวผมขออนุญาตสไลด์ท้ายเข้าสุดก่อนเนาะ ตั้งแต่ปลอกลดแสงจนถึงพันท้ายนะครับ ยาวอยู่ที่82เซน นะ23นิ้วนั่นเองนะครับไม่ยาวไม่มากเท่าไหร่เนาะชุดหน้า
32 นิ้ว
ชุดหน้านะครับ ชุดหน้ามีคนหลายคนอยากจะคงจะอยากรู้นะชุดหน้าตอนนี้13นิ้วนะครับ 13 นิ้ว ชุดหน้าประมาณ13 นิ้วนะครับ13 นิ้วครึ่งนะนี่ประมาณ13 นิ้วครึ่ง ชุดหน้าเขาก็ทำมาดีเนาะ มันไม่เหมือนกับ846เนาะชุดหน้าเขาจะมีตัวล็อก เป็นน็อตล็อกตัวใหญ่อยู่ตรงนี้ ครับ รางก็ใช้ราง M ล็อกนะครับมาใส่พวกกิ๊บมือ กิ๊บอะไรแต่ในกล่องไม่มีรางแถมมานะครับไม่มีรางแถมมา ไม่มีครับมีแต่ตัวปืนกับแมกกาซีนนะไม่มีรางแถมมา โอเคนะครับชุดหน้า13 นิ้วลำกล้องก็อยู่ราวๆท่อในนะครับ เนี่ยท่อในนี่ใส่ประมาณ363ได้เลยถ้าเกิดจรดปลอกลดแสงเนาะถ้าภายในนี่ผมประเมินว่าอยู่ที่ประมาณ300 363ครับใช่363ได้ใส่407ก็ได้ตัวนี้นะท่อ น้ำหนักนะครับเดี๋ยวเรามาดูความแรงกัน วิธีการ จะเล่นนะครับ เราจะต้อง เดี๋ยวผมจะบอกอีกทีนึงเรื่องนี้ ใส่ลูกที่แมกกาซีนก่อน หนึ่งแมกกาซีนนี่ใส่ได้300นัด วันนี้เราจะใช้ลูกกระสุนทดสอบนะครับ1ถุง 4,000 นัดนะครับ โกลเด้นบอลแท้นะครับซีรีส์3นะครับ3020ลูกก็จะเป็นลูกอย่างนี้เลยเม็ดพลาสติกสีขาวๆอย่างนี้เป็น BB gun นะครับลูก BB gun เอาลูกเข้ามา300นัดประมาณนี้ใส่ไปให้เต็มนะครับใส่ไปให้เต็มพอมีลูกแล้วนะครับก็ทำการ ปิดฝาแล้วเกาที่ตูดนี่ครับเฟืองจะมีเฟืองให้หมุนนะครับแล้วก็หมุนเฟืองเนี่ยลูกจะขึ้นตรงนี้ ลูกขึ้นมาแล้วครับ ลูกพร้อมนะครับ พันท้ายนะครับเวลาเรา ล่องไหลเรานะครับเอาเข้าล่องไหลมันมี5ระดับให้ปรับนะครับอยู่ที่เราชอบเลยว่าเราเอาระดับไหนพอ เราจะใส่แบตเตอรี่นะครับ ให้เราเวลาเราสไลด์เข้าออกกดใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดเราจะถอดท้ายออกใส่แบตเตอรี่ดึงแนะนำอย่างนี้ครับดึงแล้วยกออก เราก็จะเจอกับแกนพันท้ายที่มันเป็นแกนพันท้ายแบบ GNP นะครับมีเว้าร่องนะให้เรา เก็บสาย ขออนุญาตใช้แบตเตอรี่นะครับ ลืมบอกเรื่อง ตัวชาร์จนะครับแบตเตอรี่กับตัวชาร์จนี้ ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ เอาหม้อแปลงมาเสียบ นี่นะครับแล้วเราก็ได้ไปเสียบปลั๊กไฟที่บ้านเรานะครับแล้วก็ไฟสีแดงจะขึ้นนะครับเวลาเราจะชาร์จเราก็เสียบแบตเตอรี่ เข้าไปตรงขั้วนี้ขั้วนี้เป็น 11.1 ถ้าขั้วนี้เป็น 7.4 ชาร์จพวกเรือบังคับหรือรถเครื่องบินบังคับได้นะครับกล่องนี้นะแต่ต้องเป็นแบตลิเธียมโพลิเมอร์แบบนี้นะครับอันจะของเราเป็น3เซลล์ 11.1 โวลต์เราจะชาร์จตรงนี้ไฟสีแดงจะขึ้นตลอดถ้าไฟสีเขียวขึ้นดวงตรงนี้นะครับดวงขวานี้ แสดงว่าชาร์จอยู่สีเขียวถ้าไฟสีเขียวดับคือเต็มนะครับเพราะแบตเต็มเราก็ดึงออกสมมุติว่าแบตเต็มแล้วนะครับเราดึงออกมาเสร็จปุ๊บแล้วก็มาเก็บเข้าตรงพันท้าย อย่างนี้ นะครับชุดนี้นะแล้วก็ ต่อขั้วให้เขา พับเก็บสายนิดนึง นะครับ อย่างนี้ ตรงนี้เวลาใส่ท้ายต้องระมัดระวังพวกเรื่องสายเรื่องแจ็คนิดนึงนะครับเก็บสายดีๆนะครับเก็บสายดี แล้วก็ดึงนะครับ ดึงปุ๊บลงมา เนื่องจากเป็นเวอร์ชัน2019 นะครับเวลาเรายิง แล้วเราเข้า safe มันจะมีเสียง วึดนี่เกิดขึ้นนะครับเป็นเรื่องปกตินะครับไม่ใช่ปืนเสียนะครับมันเป็นตัวระบบปลดสปริงกลับของ Anti Reverse ปืนเวอร์ชัน2019 ค่าย ENC ตอนนี้มีลูก BB แก๊สพร้อมแล้วนะครับ เคยเพื่อนๆบางคนเล่นใหม่เคยรู้ไหมไอ้ตรงเนี้ยหูช้างเนี่ยเขาเรียกว่าอะไร ก็คือเป็นตัวเกี่ยวสายอย่างผมมีเสื้อเวทอย่างเงี้ยแล้วผมมีสายสะพายอยู่ผมก็จะเอามา ปึ๊บอย่างนี้เห็นไหมครับ เวลาผมไปเล่นในป่า <laughs> หรือว่าผมไปเล่นสนามผมก็สามารถยืนทำอย่างอื่นได้แล้วปืนก็ห้อยอยู่กับสาย หูช้างนี่เขาจะให้มานะครับเป็น ENC ส่วนใหญ่เขาจะแถมมานะครับแล้วเวลาใช้งานก็สามารถดึงขึ้นมายิงอย่างนี้ได้เลยครับ เดี๋ยวดูความแรงกันนะครับ ช่วยนะครับ นี่เป็น
465ครับปืนใหม่แกะกล่อง
มัน ใหม่อยู่มันใหม่อยู่มันเป็นซิลิโคน
เป็นซิลิโคน
มันไม่ใช่ละมั้งคุณบอส
ยังไม่ใช่ครับ 406 เรท 15 บอล
460 นะครับจากโรงงาน rate 15 บอล rate นี่เป็นเรื่องปกตินะครับ1วินาทีออกอยู่15นัดนะครับความแรงก็460อย่างเงี้ยครับ450บวก นี่ครับ459นะครับ semi โอเคเนาะ450บวกนะครับปืนใหม่แกะกล่อง ปืนใหม่แกะกล่องจากค่าย ENC นะครับ ถ้าเสียงลูกมันออกขาดขาดก็ปั่นต่อนะครับเกาตูดไปเรื่อยๆปั่นไปเรื่อยๆแล้วก็ยิงต่อ โอเคครับ ปืนค่อนข้างยิงนิ่มนะครับเข้า safe เรื่องปกตินะครับเสียงเป็นเสียงนี้นะปลด magazine ออกจะมีลูกไหลออกมาอย่างนี้ถ้าเกิด เราเลิกเล่นแล้วเราปลด magazine ออกแล้วลูกกระสุนยังมีเต็มแม็กนี้เวลาเราปลด magazine ออกมันจะมีลูกไหลออกมา 3-4 เม็ดนี่เรื่องปกตินะครับ แล้วเวลาเรา เลิกเล่นเราเอาลูกกระสุนออกมาปั๊บนี้ อาจจะมีค้างอยู่ในรังเพลิงวิธีการก็อย่าเพิ่งหันปืนไปหา คนนะครับก็ให้ยิง safe ไปที่อื่นก่อนอาจจะมีค้างอยู่นะครับผมไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่าแต่เราขอเคลียร์ก่อน มีจริงๆด้วย1นัด เคลียร์สัก 2-3 นัดครับแล้วก็เข้า safe เป็นการเก็บปืน นะครับคือเคลียร์ลูกที่ค้างอยู่ในรังเพลิงออกนะครับแล้วก็ยิง เคลียร์ เสร็จปุ๊บก็เปิดพันท้ายออก เอาแบตเตอรี่ออก นะครับ แยกทุกอย่างออกจากกันแยกแมกกาซีนแยกปืนนะครับ ประกอบปืนกลับเอาเก็บลงกล่องเก็บแม็กเก็บลูกเคลียร์ลูกออกแม็กทุกอย่างก็แยกออกจากกันแล้วใส่กล่อง อย่างเงี้ยเป็นการ safe ที่สุดนะครับสำหรับการเล่นบีบีกันสำหรับตัววันนี้นะครับรีวิว ENC 331 ตัวนี้ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมมี ENC ตัวใดมา รีวิวให้เพื่อนๆชมนะครับก็ฝากเพื่อนๆกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ดูด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมติดกระดิ่งนะ จะได้เห็นคลิปวิดีโอที่เราอัพเสร็จก่อนใครนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนแล้วครับสำหรับ ENC 331 ตัวนี้ สวัสดีครับ